หนูจ๋า เมื่อไหร่หนูเป็นมหาเศรษฐีนะลูก แม่ไม่มีไผเลย แม่ไม่มีไผเลย
เป็นอย่างดอกแม่ หัวแม่ไม่มีแล้วแบบ ที่โตเล็กหน่อย
สะเทือนใจป้าหอบหลานแฝดขอข้าวประทังชีวิตกับชีวิตสุดเศร้า เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันค่ะ
หนูจ๋า เมื่อไหร่หนูเป็นมหาเศรษฐีนะลูก แม่ไม่เคยมีแนวนี้ แม่ไม่มีไผเลย แม่ไม่มีไผเลย
บ่ต้องให้นึกใครเนาะ เป็นอย่างดอกแม่ หัวแม่ไม่มีแล้วแบบ ที่โตเล็กหน่อย
เก่า หนู แม่ก็เก่า
พอแล้วแม่ยิ้มก่อนแม่ยิ้มก่อนยิ้มก่อน ไม่ต้องหายแล้ว
นี่คือเรื่องราวของคุณป้าสุดแข็งแกร่ง เมื่อลูกแท้ๆทิ้งเด็ก สาม คนให้แม่เลี้ยง ทั้งยังต้องดูแลยายที่ตาบอดอีกหนึ่งคน ต้องเดินไปขอข้าวตามหมู่บ้านต่างๆ เพื่อประทังชีวิต ซึ่งเจ้าของ ติ๊กต็อก นี้ก็เล่าไปถึงครั้งแรก คืออึ้งมากเลี้ยงมาได้ยังไง สาม คน เราคนเดียวก็เหนื่อยมากแล้ว ไหนจะยายที่ตาบอด ต้องอุ้มเข้าห้องน้ำขี้เยี่ยว อาบน้ำให้ทุกวัน นับถือน้ำใจแกมาก ถึงจะเป็นแบบนี้ก็ไม่คิดจะหนีปัญหา นี่ไปรอบที่ สาม แล้ว เด็กๆเมื่อก่อนดูสภาพไม่ได้เลย สกปรกมอมแมม เสื้อผ้าเก่าๆ ตอนนี้ได้เพื่อนๆในเฟซช่วยเหลือบริจาคเสื้อผ้า ที่นอนของใช้ ชีวิตแกดีขึ้นมากๆ ไม่ต้องไปเดินขอข้าวเขากินแล้วนะ อยู่ดูแลกันแบบนี้ไปนานๆนะ เต้าแฝดน้อย มีน้อยช่วยน้อย มีมากก็ทยอยเพิ่มให้ ขอให้เราขายของดีๆ แล้วเดี๋ยวจะซื้อหนมมาให้ใหม่นะ ทั้งนี้ยังมีทานน้ำใจหลั่งไหลเข้ามาช่วยเหลือกันเพียบค่ะ ทำให้คุณป้าดีใจร้องไห้หนักมาก พร้อมกับอวยพรทุกคนทั้งน้ำตา
โอ้ยซอยให้คุ้มครองพวกลูก ทุกคนทุกคนด้วยค่ะ มาซอย มาซอยนี่คือพี่ผู้นี้ซอยเต็มที่
เล่าหน่อยแย่งจะได้บุญหลาย
โอ้ย เอาสิ เอาดอกไม้ลอย
ไปไปบูยูจะไปต้นมันลำบากหลาย
อร่อยเลย นี่ลูกนี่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 จงให้ร้านกินได้นี่
ลาดคนที่ยังไม่ดีน้ำขอบพ่อแม่ลูกก็บูฮู
อืม
หนูหนูก็ไปพาหลานไป เขาเขาบ่เคยพอพี่ผู้นี้แจ๊กเทีย บ่เคยพอพี่เพิ่นมาจากพี่แปงเพิ่นมาเฮ็ดนี่หลังคานี่ก็ของพี่ผู้นี้ เออ สาธุพี่
นี่ล่ะนะเพิ่นสิมาเพิ่นค่ายอยู่หน้า
ขอให้พี่เป็นมหาเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐีแล้ว เป็นเศรษฐีอีกเด้อพี่เด้อ ท่านเอามาให้หนู เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เงินทองไหลกลับไปหาพี่นะจ๊ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ